ท่านผู้ชมในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ กับคำถามที่ 3 ของคุณแลลี่เวลเมาส์นะครับ ซึ่งคุณแลลี่เวลเมาส์กล่าวว่าอย่างนี้ครับ สอบถามว่าอย่างนี้ครับ
U.S. experts are concerned that Thailand could end up in a civil war.
แปลเป็นไทยได้ว่าผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันนะครับ เป็นห่วงว่าประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะเข้าสู่สงครามกลางเมืองนะครับ อันนี้เป็นประเด็นคำถามนะครับ ซึ่งคุณ Abhisit ตอบว่าอย่างนี้ครับ
Not if we continue in this track. The way we would descend into civil war is if we were to cave into illegitimate demands because of threats of violence that only invites further violence from all sides.
ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าอย่างนี้ครับ แปลเป็นไทยได้ว่าตราบใดนี่นะครับที่เรายังอยู่ในวิถีทางเช่นนี้ก็คงจะไม่เกิดสงครามกลางเมืองนะครับ แต่ถ้าเรายอมทำตามข้อเรียกร้องที่ไม่ชอบธรรมอันเกิดจากการข่มขู่ในการใช้ความรุนแรง ก็อาจจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองได้นะครับ เพราะมันเป็นการสร้างเงื่อนไขในการใช้ความรุนแรงจากทุกฝ่ายนะครับ นี่คือข้อคำตอบของคุณ Abhisit นะครับสำหรับประเด็นนี้เนี่ยคงต้องขอความคิดเห็นของคุณหมอก่อนต่อคำตอบของคุณ Abhisit ครับ
ครับอาจารย์ครับ ถ้าเป็นไปตามคำพูดของนาย Abhisit นะฮะ
ครับ
พระอาทิตย์ก็ต้องขึ้นทางทิศตะวันตก
ครับ
อัสดงในทิศตะวันออกแน่นอนเลยครับ
ครับทำไมครับคุณหมอครับ
ส่วนตัวผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ สังคมไทยเนี่ยก็น่าจะมีความเป็นเห็นทางเดียวกับผมนี่แหละ
ครับ
คือถ้านาย Abhisit ยังคิดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมตามที่แกบอกว่าตามวิถี ที่เป็นอยู่
ครับ
ก็ย่อมหมายความว่ารัฐบาลที่ยังมองประชาชนที่มาเห็นด้วยกับรัฐบาลนี่เป็นศัตรู ยังมีการ ข่มขู่คุกคามประชาชนอาจารย์
ครับ ครับ
และปราบปรามประชาชนต่อไปเพื่อไม่ให้ประชาชนโงหัวขึ้นมาเรียกร้อง
ครับ
หรือต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมและเพื่อประชาธิปไตยครับ
ครับ
คุณ Abhisit จำคลิปเสียงนี้ได้หรือไม่ครับ
บนความสูญเสียของประเทศชาติในวันนี้ ใครก็ตาม ที่ประกาศชัยชนะ ผมถือว่า คนคนนั้นหรือกลุ่มคนเหล่านั้นคือศัตรูของประเทศไทยอย่างแท้จริง
ความแค้นของคุณ Abhisit นั่นแหละที่นำไปสู่ความรุนแรง
ครับ
ซึ่งก็พิสูจน์มาแล้วว่าจาก
ฮะ
การที่เมษาสงกรานต์เลือด เพราะพวกคุณสั่งการให้ทหารใช้อาวุธทำสงครามทำร้ายประชาชน
ครับ
และยิ่งพวกคุณย่ามใจว่าสามารถควบคุมสื่อมวลชนได้เพราะเป็นฝ่ายที่คุมกลุ่มอำนาจของรัฐบาลแล้วสามารถทำอะไรก็ตามใจชอบเนี่ย
ครับ ครับ
เหยียบย่ำหัวใจพี่น้องผู้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ท่านผู้ชมด้วยการทุจริตกันอย่างโจ๋งครุ่ม
ครับ
ใช้สองมาตรฐานอยู่ร่ำไป
ครับ
นั่นแหละครับคือเงื่อนไขที่พวกคุณสร้างขึ้นมาเพื่อนำไปสู่สงครามกลางเมืองคุณ Abhisit
ครับครับเห็นคุณสงครามขยับ ฮะคงจะมีต้องการอะไรจะเสริมในส่วนนี้ใช่ไหมครับคุณสงครามครับ
ครับต้อง ขอบคุณอาจารย์ป๊อปนะฮะ
ครับ
ผมขอเสริมคุณหมออย่างนี้นะครับว่า ผมเห็นว่าประชาชนที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมตามสิทธิ์ของเขาเนี่ย ย่อมไม่มีความผิด
อืมครับ
ถ้าจะผิดก็คือรัฐบาลที่ไม่มีความเป็นธรรมหยิบยื่นให้เขาเหล่านั้น
ครับ
ประชาชนเขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ย เขาไม่ต้องการในหน้าค้าประชาธิปไตย
อืม
ในรูปของอมาตย์
ครับ
ที่มีสมุนรับใช้เป็นรัฐบาลหุ่นเชิด
ครับ
ประชาชนเขาผิดตรงไหนผมถามดิหรือว่าพวกคุณเกรงกลัวที่จะถูกที่จะสูญเสียอำนาจเผด็จการไป
ครับ
ที่คุณบอกว่า violence invite violence ที่แปลว่าความรุนแรงสร้างความรุนแรงนั้น ถูกต้องครับ ตามความหมายทางภาษาและถูกต้องในทางปฏิบัติ เมื่อพวกคุณเริ่มใช้ความรุนแรงก่อนนะ
อืม
พวกคุณเนี่ยบ้าอำนาจนะ และพวกคุณรู้แก่อำนาจด้วยนะ
อืม ครับ
ทำให้ประชาชนเขาทนไม่ได้
อืม
ไปรังแกเขา
อืม
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ป้องกันตัวด้วยมือเปล่าๆเนี่ย
อืม
และอะไรก็ตามที่เขาสามารถหยิบฉวยมาได้เนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นสัญชาตญาณของการป้องกันตัวของมนุษย์
ครับ
นะ นี่ไงครับที่ผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันเขาถึงกังวลว่า
อืม
จะเกิดสงครามการเมือง
ครับ
เพราะเขารู้ว่า พวกคุณนั่นแหละ
ครับ
คือตัวสร้างเงื่อนไข
อืม
นะครับ Abhisit นาย Abhisit นะผมขอร้องอย่างนี้นะครับ
ครับ
เลิกล้อมความคิด ที่ไม่เป็นมงคลเสียเถอะ
ครับ
นะ มันเป็น อกุศลจิต
ครับ
ที่อันตรายต่อสังคม
ครับ
เลิกคิดนะครับ
อืมครับ
ผมว่า ยังไม่สายเกินไปแล้วนะตอนนี้ถ้าจะเอาสักตอนนี้แล้วนะ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณสงครามครับด้วยความรวดเร็วครับเรามาต่อด้วยคำถามที่4นะครับซึ่งเป็นประเด็นทางเศรษฐกิจที่นะฮะถามได้โดนใจผมเอามากๆนะครับคุณแลลี่เวเมลถามว่านะครับ
ครับ
The rest of Asia has come out of the economic downturn faster than your country. Why is that?
แปลเป็นไทยได้ว่าทำไมประเทศอื่นๆในเอเชียเนี่ยจึงหลุดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเร็วกว่าประเทศของคุณ ของคุณนี่คือของพวกเราคือประเทศไทยเนี่ยนะฮะนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคุณ Abhisit ตอบว่าอย่างนี้ครับ
I think we have one of the most lowest unemployment rates now. Last year we saw the final figure of minus 2.8% negative growth. But this year we have had 4.5% growth. In December we had a record number of tourists, 1.6 million.
This year we think export will increase by 14%. The next part is how do we exit from the stimulus packages. They need to be sustained through this year. But we would certainly hope to see private investment picking up.
ผมขออนุญาตแปลเป็นไทยนะครับนะฮะแปลเป็นไทยได้ว่านะครับผมซึ่งก็คือคุณ Abhisit นะครับคิดว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการว่างงานต่ำสุดนะครับในปีที่แล้วเนี่ยเรามีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจติดลบ 2.8 นะครับแต่ในปีนี้เราคาดว่าจะเติบโตที่ 4.5 นะครับในเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวสูงถึง 1.6 ล้านคนในปีนี้เราคาดว่าการส่งออกจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 14 นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะออกจากแผนกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรนะครับแต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องคงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปจนถึงสิ้นปี 2553 โดยหวังนะฮะโดยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการลงทุนภาคเอกชนจะเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือคำแปลจากคำตอบของคุณ Abhisit นะครับ บทสัมภาษณ์ในท่อนนี้นะฮะน่าจะเข้าทางวิทยากรทั้งสองท่านของเรานะครับเพราะเรียกได้ว่าเกี่ยวกับประเด็นทางเศรษฐกิจล้วนๆนะครับคงต้องขอเรียนเชิญคุณหมอแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ก่อนเลยครับ
ครับอาจารย์ครับขอบคุณนะอาจารย์สังเกตไหมครับว่าท่วงทำนองของคำถามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เจือปนไปด้วยการดูแคลนนะท่านรัฐมนตรี
อืม ครับ
อืมใช่
สงครามนะครับ
ครับเราเป็นคนไทยนี่น่าชานะฮะ
ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าครับไม่
ใช่ค่ะ
ครับ
แน่ใจว่านาย Abhisit จะรู้สึกสัมผัสรสสัมผัสได้หรือไม่
ครับ
อืม
ถ้านาย Abhisit เข้าใจนัยยะของคำถามนะอาจารย์
ครับ
ผมว่าแกคงออกมาอาการหูแดงตาร้อนเผาเป็นแน่ทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
เพลินเราไม่มีเทป close up จึงไม่เห็นหน้าแกชัดๆนะครับ
อื มครับ
แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะสัมผัสได้จริงๆเพราะแกไม่ได้เตรียม GT 200 หรือ Alpha 6 ไปด้วยนะครับ
ครับฮะ
ผมว่า นาย Abhisit เนี่ยน่าจะเป็นฟืนเป็นไฟ
ฮะ
กับคุณหมอมากกว่านะ แทนที่จะไปโกรธไอ้นักข่าวต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าคุณหมอเล่นจี้ใจดำนาย
ฮะ ฮะ
Abhisit อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ครับครับ
ผมว่าแก
อืม
คงทนไม่ไหวนะ
ครับ
คือถ้าโกรธเคืองผม
ฮะ
ก็ต้องใช้วิชาของอาจารย์พระพยอม
ครับ
อาจารย์ท่านบอกว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า
ครับ อืม
มาเป็นยันกันผีครับท่านผู้ชมครับ
ครับอืมฮะ
เอาละครับกลับมาที่คำตอบของนาย Abhisit ซึ่งว่าไปแล้วแกก็ไม่ตอบคำถามตรงๆเลยนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ฉายไปพูดเรื่องอัตราการว่างงาน
อืม
แถมยังอวดว่า
ครับ
อัตราการว่างงานไทยต่ำสุด
ครับ
ก็ทำไมจะไม่ต่ำล่ะครับ
ครับ
ในเมื่อนาย Abhisit ใช้ตัวเลขการว่างงานประเภทเต็มรูปแบบคือว่างไปเลย
อื มครับ
คือไม่มีงานทำไม่มีรายได้ตลอดปี
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 คนเท่านั้น
ครับอืม
แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับการว่างงานก็ไม่คิดอย่างนั้น
ครับ ครับ
เขาใช้นิยามการว่างงานเป็น10ประเภทด้วยกันนะครับตามที่รายการสงครามเศรษฐกิจเคยนำเสนอเมื่อปลายปีที่แล้วนะอาจารย์ครับคงจำได้
ครับ อืม อืมใช่ครับจำได้ครับฮะ
ซึ่งเป็นการจำแนกการว่างงานตามหลักวิชาการนะเช่นการว่างงานแอบแฝงท่านผู้ชมการว่างงานตามฤดูกาล การว่างงานชั่วคราว การว่างงานแบบผิดฝาผิดตัว
อืม
แบบ hardcore ซึ่งอาจเป็นหลายล้านคนดังนั้นจึงอยู่ที่ว่าคุณเอาตัวเลขแบบนี้มาจากไหนนะครับ
ครับ อืม